ด้วยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระราชกระแสรับสั่งให้นำกล้องโลตัส 2นะคะที่สร้างขึ้นจากฝีมือคนไทยโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีไปติดตั้งไว้ที่วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อประโยชน์ของประชาชนติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
นักเรียนวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลกำลังศึกษาความเป็นมาและวิธีการใช้กล้องดูดาวโรต้า 2 ซึ่งเป็นกล้องดูดาวที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานให้นำมาติดตั้งที่ดาดฟ้าของอาคารกาญจนาภิเษกเฉลิมพระเกียรติวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล กล้องดูดาวโรต้า 2 แบบ British Equatorial น้ำหนักประมาณ 450 กิโลกรัม ออกแบบและจัดทำโดยมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรี ซึ่งเป็นกล้องที่ถูกพัฒนามาจากกล้องดูดาวโรต้า 1
ก็ในปี 2551 ท่านก็รับสั่งบอกว่า เอากล้องหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเนี่ยแทนที่อยู่ที่กับท่านอยู่ที่ พระราชวังไกลกังวลหรือตำหนักเปี่ยมสุขเนี่ยไม่ได้เป็นประโยชน์กับท่านนั้นเลยท่านใช้องค์เดียวน่าจะตั้งไปตั้งที่โรงเรียนดีกว่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนและนักเรียนก็จะดีใจด้วยว่าเขาเนี่ยมีกล้องดูดาวสำหรับไว้ศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองได้ แล้วก็จะเป็นประโยชน์สำหรับประชาชนทั่วไปที่เข้ามาศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม นี่คือสิ่งหนึ่งที่มีพระเมตตาต่อเด็กๆของโรงเรียนวังของวิทยาการอาชีพวังไกลกังวลฉะนั้นในตอนนั้นท่านขวัญแก้ววรโชไทยแล้วก็ทางมทรธัญบุรีก็เลยตัดสินใจว่าดูพื้นที่แถบนี้นะครับท้ายสุดก็เลยณตรงจุดนี้
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงสนพระราชหฤทัยเกี่ยวกับดาราศาสตร์และพระองค์ทรงมีอัจฉริยภาพด้านนี้ด้วยซึ่งในพระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวลพระองค์ได้ทอดพระเนตรดาวอยู่เป็นประจำ
พระองค์ท่านยามกลางคืนยามว่างจากทรงงานเสร็จเรียบร้อยก็จะดูดาว พระองค์ท่านมีกล้องดูดาวขนาด8นิ้วอยู่บนพระตำหนักอยู่แล้ว แล้วก็เคยยืมจากว่ากอขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง15นิ้วมาซึ่งการตั้งเนี่ยสามารถต่อเข้าคอมพิวเตอร์ได้เหมือนกัน นะครับและพระองค์ท่านมีคอมพิวเตอร์ที่ต่อจาก กล้องดูดาวเนี่ยก็เป็นทั้ง PC ทั้ง iMac ด้วย ใช้พระองค์ท่านจัด พูดตรงๆว่าท่านเองมีพระปรีชาญาณเรื่องดาราศาสตร์องค์หนึ่งของประเทศไทย นะครับผมเชื่อมั่นว่าอันเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ท่านเป็นแรงขับให้ท่านบอกว่านี่คือฝีมือคนไทยถ้าเราเดินจะเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทผมมั่นใจว่าประเทศไทยจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นในบนผืนแผ่นดินอีกเยอะแยะมากมายอย่างไม่รู้จบ ขอให้เชื่อมั่นว่าเราทำได้และเราจะทำให้ดีที่สุดถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านด้วย
และนี่เป็นภาพถ่ายดวงจันทร์จากกล้องโรต้า 2 ถ่ายเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2550 แล้วนำภาพมาเรียงต่อกันเป็นพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งเป็นความภูมิใจของทีมงานที่ได้ทำกล้องดูดาวที่สามารถใช้ได้จริง
คือพอท่านเห็นกล้องโลต้า2เสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็ทรงตรัสว่ากล้องเสร็จแล้วนะครับกล้องเสร็จแล้วเราทีมงานก็ดีใจนะครับว่าเราสามารถทำงานจนบรรลุเป้าหมายนะครับเราสามารถสร้างกล้องดูดาวที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานในบ้านเราได้นะครับก็ทุกคนก็ปลื้มใจ
โดยกล้องดูดาวโรต้า 1 และโรต้า 2 ได้นำมาใช้ประโยชน์ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมีพระราชดำรัสให้นำกล้องทั้งสองตัวไปใช้ประโยชน์กับคนหมู่มาก จึงนำไปติดตั้งไว้ภายในสถานศึกษา เพื่อเป็นประโยชน์ทางด้านการศึกษาให้กับนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป เป็นไปตามพระราชประสงค์ของพระองค์ท่าน